สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องไม้สวยงามคุณแหม่มที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สวัสดีมีโชคกันทุกคนค่ะ คลิปนี้ขอนำเสนอโชคเก้าชั้นลูกผสม พันแสน โชคพันแสนค่ะ พันแสนต้นกำเนิดของสวนลุงเป็ดชลบุรีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัย แต่ว่าต้นกำเนิดนะอยู่ชลบุรีนะคะ ก็เป็นใบหนาๆเหมือนเป็นแบบใบหนาๆสีทึมๆนะคะ สีทึมๆ เหมือนประมาณแบบลูกผสมเศรษฐีเงินหนา แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะคะ เป็นโชคเก้าชั้นที่ใบสั้นนะคะ ใบสั้นหนา สีด่างซึมๆ ด่างในเนื้อ ด่างเข้มแบบ ด่างเข้มแบบว่าทึมๆ น่าค้นหา <laughs> บอกไม่ถูก อธิบายไม่ถูก แต่ก็คือเนี่ยค่ะ ลูกผสมพันแสนนะคะ ประมาณนั้นนะคะ มาดูกระถางแรกกันเลยดีกว่า กระถางแรกเป็นกระถางนี้นะคะ เป็นกระถาง 11 นิ้วนะคะ 11 นิ้ว แรกๆเลยอ่ะ น้องด่างยังไม่ค่อยมีไม่มีด่างอ่ะ เอ้า ถือว่าไม่มีด่าง แต่ว่าฟอร์มใบสวยนะคะ ฟอร์มใบสวย ได้ฟอร์มนะคะ ก็เก็บฟอร์มมา เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นลูกผสมพันแสนก็เลยเก็บมาเรื่อยๆ เก็บมาเรื่อยๆ จริงๆพันแสนเขาส่วนมากในสวนของเราอะจะเห็นเขาสวยงามตอนที่เขาโต ตอนที่เขาโตเต็มโตอ่ะเขาจะแบบว่าเริ่มสวยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนแรกๆนี่ซื้อมาแบบราคาแรงอ่ะ ก็แบบว่าเสียใจ เออพันแสนแค่นี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วคือเขาโตเรื่อยๆ แล้วก็สวยเรื่อยๆนะคะ มาดูกระถางแรกที่นำเสนอเนี่ยค่ะ กระถาง 11 นิ้วค่ะ ใบล่างไม่ด่าง ใบรองยอดคือใบนี้ ก้านเขาจะสวยนะคะ กระดูกอะกระดูกสวย ไม่ใช่ก้านสวย กระดูกสวยชัดเจน แล้วก็เป็นใบหนา ใบหนาที่ทนแดด ทนฝน ทนอากาศหนาของเมืองไทยได้นะคะ เป็นโชคที่ compact form แล้วก็ใบหนา แล้วก็สีเข้ม สีทึมๆนะคะ สีออกทึมๆ น่าค้นหา สีจะแบบว่ามันอันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มีความสวยงามกระจ่างไปเรื่อยๆ ให้เราได้ค้นหาไปเรื่อยๆ แต่ละใบนะคะ มันไม่ใช่โชคที่เป็นใบบางๆนะคะ ที่บางๆ เอาเจอฝนหน่อย เจอแดดหน่อย ใบไหม้ใบ burn พันแสนไม่ค่อย burn นะคะ เลี้ยงได้ burn นี่คือแบบแดดสุดๆ แผดเผาประเทศไทยอะค่ะ ถ้าเลี้ยงพันแสนได้ burn โอเค พูดเยอะนะคะ ก็พูดเยอะนำเสนอกันเลยต้นนี้ 1,900 บาทรวมส่งนะคะ 1,900 บาทรวมส่ง ในกระถาง 11 นิ้วค่ะ กระถาง 11 นิ้ว ประมาณนี้ค่ะ กระถาง 11 นิ้วนะคะ ลายดีลายสวยนะคะ ใบรองยอดลายประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นใบยอด ใบยอดคือต้นนี้นะคะ ใบยอดคือใบนี้ค่ะ ด่างสวยนะคะ ด่างสวยอยู่นะ อนาคตน่าจะดี มาพันแสนต้นที่สองนะคะ ต้นที่สอง อันนี้จะเป็นกระถาง 8 นิ้วนะคะ 8 นิ้ว 8 นิ้ว ฟอร์มดี ฟอร์มสวย ต้นนี้น่ะ ติดชมพูม่วงนะคะ ติดม่วง ชมพูเข้มๆนะคะ ติดม่วงเลยค่ะ เห็นกระดูกน้องไหมคะ สวยชัดเจนมาก แล้วก็ดูใบยอดของเขานะคะ ใบยอดก็โอเค ด่างมาด่างดี มีความเป็นเชื้อม่วงนะคะ ม่วงเข้มเลยนะคะ ต้นนี้อยู่ที่ 1,700 บาท ไม้ในกระถาง 8 นิ้วค่ะ 1,700 บาทในกระถาง 8 นิ้ว compact ฟอร์มสุดๆเลยนะคะ compact มากๆนะคะ พันแสนไม่ต้องห่วงในความเป็นทรงสวย ทรงดี compact ใบสั้นหนา แบบนี้นะคะ 1,700 บาทไม้ในกระถาง 8 นิ้วค่ะ สวยงามนะคะ ต่อไปต้นที่ 3 นะคะ ต้นที่ 3 ต้นนี้กระถาง 12 นิ้วนะคะ 12 นิ้ว ด่างซึม ซึมเกินไปไหมคะ ทำไมไม่ค่อยจะออกแบบว่าไม่ค่อยชัดเจนเลยเนาะ ข้างล่างนะคะ ดูใบล่างของเขา ใบล่างของเขาจะมีความเป็นสีสนิม สีส้มๆนะคะ ใบแก่เนี่ยจะเป็นสีอย่างนี้นะคะ อันนี้แก่ไปก็จะเป็นสีตัวนี้ ตามสีตามอย่างเงี้ยค่ะ ใบล่างสุดคือสีจริงของเขานะคะ อันนี้ยังไม่แก่เต็มที่นะคะ แก่เต็มที่เป็นตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะมีความด่างในเนื้อ กระดูกก็โอเคชัดเจนนะคะ ใบใหญ่ ฟอร์มนี่ไม่ต้องห่วง ฟอร์มนี่ compact สุดๆนะคะ compact มากกว่าต้นที่หนึ่ง มากกว่าต้นที่สองอีก มันถี่มากอะดูสะโพกของเขาค่ะ สะโพกแบบ มันเป็นการูด้าไหมเนี่ย สะโพกแบบนี้นะคะ สะโพกชิด เขาเรียกว่าสะโพกชิด แม่พันธุ์อย่างดีเลยนะคะ ถ้าผู้สาวนี่ สวยค่ะ อันนี้สวยนะคะ ต้นนี้ 2,000 บาทกระถาง 12 นิ้วนะคะ 2,000 บาทค่ะ วันนี้นำเสนอไป3ต้นก็แล้วกันนะคะ แบ่งปันไป3ต้น ต้นที่1 1,900 บาทค่ะ อันนี้เขาออกเป็นสีชมพูแบบนี้คือใบยอดนะคะ ถ้าใบจริงของเขาก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แต่ใบเนี้ยด่างมาเยอะ ด่างเข้ามากกว่าใบรองยอดนะคะ พอแก่ไปก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ค่ะ ออกเป็นสีเข้มนิดหน่อย ไม่ได้เข้มแบบขนาดนี้นะคะ นี่คือใบยอดนะคะสำหรับคนเลี้ยงโชคจะรู้นะคะ เราต้องดูใบที่เป็นใบแก่นะคะ ไม่ดูใบยอดนะคะ ดูความด่าง ใบยอดดูได้ เพียงความด่างเท่านั้น อันนี้ก็สีนี้นะคะ สีนี้ อันนี้จะเป็นสีชมพูม่วงเข้ม นี่ที่2คือ 1,700 บาท แล้วก็ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท คอมแพคมากค่ะ ต้นนี้คอมแพคมาก ต่อไปนะคะ พันแสนสามต้นนี้นะคะ ต่อไปต้นนี้ก็จะเป็นลูกผสม ทับทิมสยามค่ะ ลูกผสมทับทิมสยามเป็นไม้ตลาดที่ใครเลี้ยงโชคเก้าชั้นจะต้องมีทุกบ้านนะคะ บ้านไหนไม่มีทับทิมสยามนี่ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เลย ทับทิมสยามทำแบบว่าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะคะ โชคเก้าชั้นทับทิมสยามลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง แล้วก็ไปถึงยันเมืองนอก ยันอินโดฟิลิปปินส์ ไปต่างประเทศเพื่อนบ้านเยอะนะคะ ต้นนี้ 1,500 บาทในกระถาง 8 นิ้วค่ะ ลูกผสมทับทิมสยามค่ะ แดดแรงขนาดนี้สีน้องได้ขนาดนี้ก็หน้าฝนหน้าหนาวจริงๆนี่ไม่ต้องห่วงค่ะ สีเขาได้เลยนะคะ 8 นิ้ว 1,500 บาท แต่อันนี้ แดงนะคะ แดงกว่าไปอีกนะคะ ทับทิมสยามต้นนี้ แดงกว่าต้นนั้นไปอีก แต่ว่าต้นเล็กกว่านะคะ 6 นิ้ว 1,500 บาทนะคะ 6 นิ้ว 6 นิ้ว 1,500 บาท แต่ว่ามีเชื้อแดงได้แดงมากๆนะคะ จริงๆถ้าแบบว่าอยู่ในห้องเว็บนะคะ ห้องที่แบบว่ามีอากาศแบบว่า อุณหภูมิสม่ำเสมอ ต้นนี้คือจะอนาคตไกลมากเลย อนาคตดีมากๆเลยนะคะ เลี้ยงโตได้กระถาง 10 นิ้ว 15 นิ้วนี่แบบราคาแบบสุดๆเลยนะคะ จับต้องได้เลยซื้อตอนนี้ไปเลี้ยงโตเลี้ยงต้อยเอานะคะ โตขึ้นสวยแน่นอน 1,500 บาท 2 กระถางนี้สำหรับ ทับทิมสยามนะคะ คลิปนี้นำเสนอ 5 กระถางไปนะคะ 5 กระถางพันแสนสามแล้วก็ทับทิมสยาม 2 นะคะ 0993170133 นะคะ ไม้สวยงามคุณแหม่ม เบอร์นี้ใช้เป็น ID Line ได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาแล้วก็ส่งรูปเข้ามาหรือไม่ก็โทรมาสอบถามก็ได้ว่ายังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พร้อมโอนพร้อมส่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ